บทที่15พุทธานุภาพ และแล้วนางวิสาขาก็กล่าวว่า สุสิมา ลุกขึ้นเถอะอย่าคล่ำครวญนักเลย ข้อที่เธอลืมเครื่องประดับไว้นั้นเราไม่ได้ถือความผิดประการใด เราเองก็ยังลืมได้ ทำไมเธอจะลืมบ้างไม่ได้ เครื่องประดับนี้มีค่าก็จริง แต่ก็หามีค่าเท่าชีวิตของเธอไม่ เครื่องประดับมหาลดาปราสาทนี้ ถ้าหายหรือเสียไปเพราะเหตุใดเหตุหนึ่ง เราก็ทำใหม่ได้ แต่ชีวิตของเธอถ้าเสียไปทำใหม่ได้ที่ไหน ดูก่อนนางผู้ซื่อสัตย์ การที่เธอจะยอมถ่ายถอนเครื่องประดับนี้ ด้วยชีวิตของเธอนั้น ซึ้งใจเรายิ่งนัก เธอจงเบาใจเถิด พระธรรมของพระศาสดาได้ชุบย้อมจิตใจของเรา ให้มองเห็นชีวิตมนุษย์ และแม้แต่สัตว์ทั่วไปเป็นสิ่งมีคุณค่าสูง ไม่อาจจะนำสิ่งของภายนอกมาเทียบได้ อันหนึ่งเธอก็เป็นที่รัก ที่ไว้วางใจของเรา เธอเป็นผู้ทำงานดีซื่อตรงทั้งต่อหน้าและลับหลัง มีความจงรักนายของตนไม่เสื่อมคลาย และปลวนแปรด้วยเหตุนี้เธอจึงได้อยู่รับใช้ใกล้ชิดเรา ความดีของเธอนั้นมีอยู่มาก ความพลั้งเผลอบกพร่องเพียงเท่านี้ จะลบล้างความดีของเธอได้ไฉน ดูก่อนภารดาเมื่อนางวิสาขากล่าวจบลง หญิงรับใช้ยิ่งคร่ำครวญหนักขึ้น เธอกอดเท้าทั้งสองของนาย แล้วก็ใช้ใบหน้าคลอเคลียหยุดด้วยความรักและกตัญญู และแล้วเมื่อนางวิสาขาดึงมือนางให้ลุกขึ้น นางก็ยิ้มทั้งน้ำตา มองดูนายของตนด้วยแววตาที่เหมือนเปิดลิ้นชักหัวใจ ให้เห็นได้หมดสิ้น ประดุจแววตาแห่งสัตว์เลี้ยง เป็นต้นว่าสุนัขอันแสดงออกยามเมื่อได้รับอาหารจากนายของมัน ดูก่อนมาลิสา มีอยู่เหมือนกันไม่ใช่หรือที่มนุษย์เราต้องหัวเราะหรือยิ้มทั้งน้ำตา ทั้งนี้เพราะความเสียใจและความดีใจประดังกันเข้ามาในระยะกระชั้นชิด เมื่อความเสียใจยังไม่ทันหายไป ความดีใจก็เคลื่อนเข้ามาจนผู้นั้นวางตัวไม่ทัน ภาพที่บุคคลยิ้มทั้งน้ำตานั้นเป็นภาพที่ค่อนข้างน่าดูพอใช้ อุปมาเหมือนฝนที่โปรยลงมาและก็ยังไม่หาย แดดก็แผดจ้าออกมาในขณะนั้นเป็นภาพซึ่งนานๆเราจะได้เห็นสักครั้งหนึ่ง คืนนั้นนางวิสาขามหาอุบาสิกาต้องใช้ความคิดอย่างหนักว่า จะทำอย่างไรกับเครื่องประดับมหาลดาปราสาทนั้น เรื่องนำมาใช้อีกนางคงไม่สามารถทำได้ จะเก็บไว้เฉยๆก็ดูจะเสียประโยชน์ไป นางจึงตัดสินใจว่ารุ่งขึ้นจะลองบอกขาย ถ้าได้ทรัพย์ มาจำนวนมากตามราคาอันเหมาะแห่งเครื่องประดับแล้ว ก็จะนำมาทำบุญทำกุศลตามต้องการ แต่ปรากฏว่า ในเมืองสาวัตถีไม่มีใครสามารถซื้อได้ พูดถึงคนมีเงินพอซื้อได้นั้นน่าจะพอมี แต่คงจะไม่มีใครกล้านำเอาเครื่องประดับของนางวิสาขาซึ่งเป็นที่เคารพของคนทั้งเมืองมาประดับตกแต่งได้ ถ้าผู้ใดทำเข้าแทนที่จะได้รับการยกย่องชมเชย กลับจะกลายเป็นผู้ถูกเยาะเย้ยหยามหยันไป นางวิสาขา จึงตกลงใจซื้อของตนเองด้วยราคา9 โกฏ หรือ90 ล้าน แล้วก็นำเงินจำนวนนั้นทั้งหมดไปสร้างอารามใหม่ ชื่อว่าบุพาราม เพราะอยู่ทางทิศตะวันออกแห่งพระนครสาวัตถี การสร้างบุพารามเสียค่าใช้จ่ายทั้งหมด27 โกฏ คือซื้อที่ดิน9 โกฏ สร้างกุฏิวิหาร9 โกฏและจ่ายเป็นการฉลองอีก9 โกฏ ดูก่อนท่านผู้แสวงหาสันติวรบท ณ บุพารามนี้เองมีเรื่องหนึ่งแสดงพุทธจริยาอันประเสริฐ คือวันหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จออกจากที่หลีกเร้นในเวลาเย็น แล้วประทับภายนอกซุ้มประตู ครานั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จมาเฝ้า เมื่อพระองค์ประทับณที่สมควร และได้สนทนากับพระศาสดาเป็น สารานิยะอยู่นั่นเอง มีนักบวชหลายนิกาย กล่าวคือนิครน7 คน เอกสาดก7 คน อเจลกะ7 คน ปริพาชก7 คน และชตินอีก7 คน รวม35 คน ซึ่งล้วนมีเครายาว มีขนรักแร้ยาว ถือบริขารต่างๆเดินผ่านมา พระเจ้าปเสนทิโกศลเห็นนักบวชเหล่านั้นแล้ว จึงผินพระพักจากพระผู้มีพระภาค หันไปทางนักบวชเหล่านั้น คุกพระชานุข้างหนึ่งลงทำผ้าห่มเฉียงบ่า พลางประกาศพระนามและโคตรของพระองค์ว่า ข้าแต่ท่านนักพรตผู้ประเสริฐ ข้าพเจ้าคือพระเจ้าปเสนทิโกศล ดังนี้3 ครั้ง เป็นการแสดงความคารวะอย่างสูง นักบวชเหล่านั้นหยุดอยู่ครู่หนึ่งแล้วเดินเลยไป พระเจ้าปเสนทิโกศลหันมากราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระจอมมุนีนักบวชเหล่านั้นคงเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งซึ่งมีอยู่ปรากฏอยู่ในโลกเป็นแน่แท้ พระสุคตเจ้า มีพระอาการสงบนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตรัสว่า มหาบพิตร พระองค์เป็นคฤหัสถ์ยังบริโภคกาม บรรทมเบียดโอรสและชายา ทรงผ้าที่มาจากแคว้นกาสี ทัดทรงของหอมลูบไล้ด้วยจุนจันทร์ จึงเป็นการยากที่จะรู้ได้ว่านักบวชเหล่านั้น เป็นอรหันต์หรือไม่ มหาบพิตร ปกติคนเป็นอย่างไร อาจจะรู้ได้ด้วยการอยู่ร่วมกัน และต้องอยู่ร่วมกันนานๆ ต้องใส่ใจและมีปัญญาสอดส่องกำกับไปด้วย ปัญญาของคนพึงรู้ด้วยการสนทนา ความสะอาดของคนพึงรู้ได้ด้วยการงาน ความกล้าหาญและเรี่ยวแรง รู้ได้ในเวลาอันมีอันตรายทั้งหมดนี้ ต้องใช้เหตุสามอย่างประกอบคือ กาลเวลา ปัญญาและมนสิการ ดูก่อนผู้บำเพ็ญตบะ พระผู้มีพระภาคทรงตอบอย่างบัวไม่ให้ช้ำ น้ำไม่ให้ขุ่น ถ้าพระองค์จะตรัสตรงๆว่า นักบวชเหล่านั้นมิได้เป็นอรหันต์ดอก ที่แท้ยังเป็นผู้ชุ่มไปด้วยกิเลส ก็จะเป็นการยกตนข่มผู้อื่น ถ้าพระองค์จะทรงรับรองว่านักบวชเหล่านั้น เป็นพระอรหันต์พระเจ้าปเสนทิโกศลก็จะพึงดูแคลนพระสัพพัญญุตญาณได้ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสดังนี้ พระเจ้าปเสนทิโกศลจึงกราบทูลว่า อัศจรรย์จริงพระเจ้าข้า อัศจรรย์จริง พระผู้มีพระภาคทรงเป็นสัพพัญญูโดยแท้ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคผู้ประเสริฐ ความจริงนักบวชเหล่านั้นคือจาระบุรุษ ซึ่งข้าพระองค์ส่งไปสอดแนมเหตุการณ์บ้านเมืองณแคว้นต่างๆ เมื่อถึงบ้านแล้วบุรุษเหล่านั้นก็ย่อมลูบไล้ด้วยของหอม นอนเบียดบุตรและภรรยาพรั่งพร้อมด้วยกามคุณห้า พระสุคตเจ้าทรงเปล่งอุทานในเวลานั้นว่า บุคคลไม่ควรพยายามไปเสียทุกสิ่งทุกอย่างไป ควรเป็นตัวของตัวเอง ไม่ควรอาศัยผู้อื่นเลี้ยงชีพ และไม่พึงมีแผลประพฤติธรรม บุคคลจะชื่อว่าเป็นคนดีด้วยเหตุเพียงรูปร่างผิวพรรณก็หาไม่ได้ ไม่ควรไว้ใจคนที่เห็นกันเพียงครู่เดียว คนชั่วเป็นอันมากเที่ยวไปโดยรูปลักษณะแห่งคนดี เหมือนหม้อดินและหม้อโลหะ ซึ่งฉาบทาด้วยสุวรรณ มองแวววาวแต่เพียงภายนอก แต่ภายในไม่สะอาด คนชั่วในโลกนี้เมื่อบริวารแวดล้อมแล้ว ก็เที่ยวไปได้อย่างคนดี เงางามแต่ภายนอกแต่ภายในไม่บริสุทธิ์ ดูก่อนท่านผู้ไม่หลงไหลในบ่วงมาร พระอานนท์กล่าว ท่านเห็นว่าพระพุทธภาษิตเหล่านี้คมคายเพียงไร เป็นพระดำรัสที่ถ้าจะมองว่าลึกซึ้งก็ลึกซึ้ง ถ้าจะมองว่าสามัญชนทั่วไป พอจะเข้าใจและปฏิบัติตามได้ ก็ได้เช่นกัน ตอนแรกพระพุทธองค์ทรงย้ำว่า บุคคลไม่ควรพยายามไปเสียทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นหมายความว่า ก่อนจะใช้ความพยายามในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็ควรจะสำรวจเสียให้ดีก่อนว่า ความพยายามที่ทำไปนั้น จะได้ผลคุ้มเหนื่อยหรือไม่ อุปมาเหมือนนักสำรวจทอง ก่อนจะลงมือขุด ก็ควรจะใช้เครื่องมือสำรวจเสียก่อนว่า ที่ที่ตนขุดนั้นมีทองอยู่หรือไม่ มิใช่ว่าพอจะขุดทองก็เริ่มขุดตั้งแต่บันไดบ้านทีเดียว ถ้าทำอย่างนั้นก็จะเป็นการเสียแรงเปล่า ได้ประโยชน์ไม่คุ้มค่า เป็นการลงทุนมากแต่ได้ผลน้อย ส่วนเรื่องเป็นตัวของตัวเอง ก็มีความสำคัญมาก มนุษย์จะเป็นอย่างไรก็ช่างเถิด แต่ขอให้เป็นตัวของตัวเอง คนไม่เป็นตัวของตัวเองเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้ ส่วนข้อที่พระพุทธองค์ตรัสว่า ให้เป็นคนเลี้ยงตัวได้ไม่ควรอาศัยผู้อื่นเลี้ยงชีพนั้น มีความหมายว่า บุคคลเมื่อมีอายุพอสมควรจะเลี้ยงตัวได้แล้ว ก็ควรจะประกอบอาชีพอย่างใดอย่างหนึ่งเลี้ยงตน มิใช่คอยแต่จะพึ่งพาอาศัยผู้อื่นอยู่อย่างเดียว เพราะการอาศัยผู้อื่นไว้ที่ไม่ควรอาศัย เป็นการแสดงถึงความเป็นผู้ไร้ความสามารถ ส่วนสมณะผู้อาศัยอาหารจากเรือนของผู้อื่นแล้วยังชีพให้เป็นไปนั้น ก็เป็นเพราะสมณะเหล่านั้นอาศัยศีลของตน ถ้าประชาชนรู้ว่าเป็นผู้ไม่มีศีล ไม่มีกัลยาณธรรม เขาย่อมไม่เลี้ยง ไม่ถวายอาหาร เพราะฉะนั้นสมณะก็ชื่อว่าเป็นผู้พึ่งตนเอง กล่าวคืออาศัยศีลและสัมมาจาระของตน เป็นอยู่ ข้อต่อมาที่พระพุทธองค์ตรัสว่าบุคคลไม่ควรมีแผลประพฤติธรรมนั้น ความหมายว่าได้ประพฤติธรรมด้วยความสุจริตใจ มิใช่ประพฤติด้วยเจตนาที่จะหลอกลวง ให้คนมานับถือ ดังที่พระพุทธองค์ทรงแสดงโปรดพระพุทธบิดา ณกรุงกบิลพัสว่า ควรประพฤติธรรมให้สุจริตอย่าประพฤติธรรมให้ทุจริต ผู้ประพฤติสุจริตย่อมมีความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า นอกจากนี้ พระพุทธองค์เคยตรัสเตือนภิกษุทั้งหลายอยู่เสมอในเรื่องนี้ และทรงแนะนำให้ถือพระองค์เป็นเนติดังพระพุทธภาษิตต่อไปนี้ ภิกษุทั้งหลาย พรหมจรรย์นี้เราประพฤติมิใช่เพื่อหลอกลวงคน มิใช่เพื่อให้คนทั้งหลายมานับถือ มิใช่เพื่ออานิสงส์ลาภสักการะและความสรรเสริญ มิใช่จุดมุ่งหมายเพื่อเป็นเจ้าลัทธิ และแก้ลัทธิอย่างนั้นอย่างนี้ มิใช่เพื่อให้ใครรู้จักตัวว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ที่แท้พรหมจรรย์นี้เราประพฤติเพื่อสังวระคือความสำรวม เพื่อปหานะคือความละ เพื่อวิราคะคือความคลายกำหนัดยินดี และเพื่อนิโรธะคือความดับทุกข์ ในตอนท้ายพระพุทธองค์ทรงย้ำว่า บุคคลจะเป็นคนดีเพราะชาติหรือผิวพรรณก็หาไม่ได้ แต่จะเป็นคนดีเพราะความประพฤติดี คนชั่วเป็นอันมากปกปิดความชั่วของตัวไว้ เหมือนหม้อดินที่ฉาบทาด้วยทองแวววาว แต่เพียงภายนอกเท่านั้น สรุปว่าทรงย้ำให้ทุกคนมีความซื่อสัตย์สุจริต ไม่แสดงอาการลวงผู้อื่นให้หลงเข้าใจผิด หรือหลงเคารพนับถือทั้งๆที่ตนเองเป็นคนเลว ดูก่อนภารดา ข้าพเจ้าวกมากล่าวถึงเรื่องนางวิสาขาต่อไป วันหนึ่ง นางวิสาขามีผ้าเปียกปอน ผมเปียก เดินร้องไห้เข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ เมื่อพระตถาคตตรัสถามก็ได้ความว่า นางวิสาขาเสียใจ เพราะหลานสาวอันเป็นที่รักคนหนึ่งตายลง นางรักเธอมากเพราะเธอเป็นคนดี ช่วยงานทุกอย่างรวมทั้งงานที่เกี่ยวกับการบุญการกุศลด้วย ข้าแต่พระผู้เป็นดวงตาของโลก นางวิสาขาทูล ข้าพระพุทธเจ้าเสียใจ ในมรณกรรมของหลานสาวคนนี้เหลือเกิน เธอเป็นคนดีอย่างที่จะหาใครเสมอเหมือนได้ยาก พระตถาคตเจ้าทรงดุษณีอยู่ครู่หนึ่ง แล้วเอื้อนพระโอษฐ์ว่า ดูก่อนวิสาขา คนในเมืองสาวัตถีนี้มีประมาณเท่าใด มีหลายสิบล้านพระพุทธเจ้าข้า นางตอบ ถ้าคนเหล่านั้นดีเช่นสุทัตตีหลานของเธอ เธอจะรักเขาเหล่านั้นหรือไม่ รักพระเจ้าค่ะ แล้วคนในเมืองสาวัตถีนี้ตายวันละเท่าไหร่ วันหนึ่งหลายๆคนพระเจ้าค่ะ ดูก่อนวิสาขา ถ้าอย่างนั้นเธอก็ต้องมีผมเปียก มีผ้าเปียกอยู่อย่างนี้ทุกวันละสิ เธอต้องร้องไห้คล่ำครวญ มีใบหน้าอาบด้วยน้ำตาอยู่เสมอ เพราะมีคนตายอยู่ทุกวัน วิสาขาเอ่ย ตถาคตกล่าวว่าความรักความอาลัยเป็นสาเหตุแห่งทุกข์ เพราะฉะนั้น คนมีรักมากเท่าใดก็ย่อมมีทุกข์มากเท่านั้น รักหนึ่งมีทุกข์หนึ่ง มีรัก10มีทุกข์10มีรักร้อยมีทุกข์ร้อย ความทุกข์ย่อมเพิ่มขึ้นตามปริมาณของความรัก สิ่งอันเป็นที่รัก เหมือนความร้อนที่เกิดแต่ไฟ ย่อมเพิ่มขึ้นตามจำนวนเชื้อที่เพิ่มขึ้น ดูก่อนผู้บำเพ็ญตบะ นางวิสาขาได้ฟังพระพุทธโอวาท แล้วส่างความโศกไปได้บ้าง นางเป็นโสดาบันก็จริงอยู่ แต่พระโสดาบันนั้นเพียงทำให้สมบูรณ์ในศีลเท่านั้น หามีสมาธิและปัญญาสมบูรณ์ไม่ จึงมีบางครั้งที่เผลอสติไป แสดงอาการเยี่ยงชนทั้งหลาย พระอรหันต์เท่านั้นที่มีสติสมบูรณ์ ดูก่อนภารดา สิ่งอันเป็นที่รักย่อมทำให้จิตใจกระเพื่อม กระทบกระเทือนอยู่เสมอ เมื่อความรักเกิดขึ้น ความราบเรียบของดวงใจย่อมปราศนาการไป ยิ่งความรักอื่นเจือด้วย นันทิราคะด้วยแล้ว ยิ่งทำให้จิตใจอ่อนไหว และเสียสมาธิเป็นที่สุด ความรักนั้นเปรียบด้วยพายุ เมื่อมีพายุพัดผ่านความราบเรียบของน้ำก็หมดไป เหลือไว้แต่รอยกระแทกกระทั้นกระทบ กระเทือนอยู่ตลอดเวลา มนุษย์จะมีความสุขอย่างสงบประณีต ถ้าเราสามารถทำใจให้ยินดีต้อนรับความขมขื่น และไม่เพลิดเพลินในความสุขให้มากนัก อย่างน้อยก็ทำใจมิให้ปฏิเสธความขมขื่นที่เกิดขึ้นเป็นครั้งคราว นางวิสาขามีสหายที่รักมากอยู่สองคน คือนางสุปิยา นางสุปวาสา เมื่อฟังพระธรรมเทศนาจบแล้วเธอทั้งสามมักจะเที่ยวเดินเยี่ยมภิกษุทั้งหลาย ถามถึงสิ่งที่ต้องการ และยังขาด เมื่อภิกษุรูปใดบอกว่าต้องการอะไร นางก็จัดถวายเสมอ นอกจากนี้ยังได้ถวายอาหารสำหรับภิกษุป่วย และผู้เตรียมจะเดินทางเป็นประจำอีกด้วย วันหนึ่งนางสุปิยาเดินเยี่ยมภิกษุอย่างเคยไป ถึงกุฏิภิกษุรูปหนึ่งซึ่งป่วยอยู่ เมื่อนางถามถึงความต้องการว่าท่านปรารถนาสิ่งใดบ้าง ภิกษุรูปนั้นบอกว่าอยากได้น้ำเนื้อต้ม ดูก่อนมาริสะ พระผู้มีพระภาคทรงอนุญาตน้ำข้าว และน้ำเนื้อต้มซึ่งกรองดีแล้ว ไม่มีเมล็ดข้าวหรือกากเนื้อติดอยู่ เพื่อภิกษุอาพาธ เธอสามารถฉันได้แม้ในเวลาวิกาล คือหลังเที่ยงวัน นางสุปิยาดีใจเหลือเกินที่จะได้ถวายอาหารแก่ภิกษุอาพาธ พระพุทธภาษิตก้องอยู่ในโสตของนางนานมาแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดปรารถนาบำรุงตถาคต ขอให้ผู้นั้นบำรุงภิกษุไข้เถิด แต่บังเอิญวันนั้นเป็นวันขึ้น15 ค่ำ นางหาเนื้อไม่ได้เลย จึงเข้าห้องตัดสินใจตัดเนื้อขาของตนเองด้วยมีดอันคมกริบ สั่งให้คนใช้จัดการต้ม แล้วขอให้น้ำเนื้อต้มนั้นไปถวายภิกษุชื่อโน้น ซึ่งอาพาธอยู่ แล้วใช้ผ้าพันแผลที่ขาของตนนอนซมเป็นไข้ เพราะพิษบาดแผลนั้น สามีของนางสุปิยากลับมาไม่เห็นภรรยาอย่างเคยจึงถามคนใช้ ทราบว่านางป่วยจึงเข้าไปเยี่ยมในห้องนอน เมื่อทราบเรื่องโดยตลอดแล้ว แทนที่จะโกรธพระและภรรยา กลับแสดงความชื่นชมโสมนัส ที่ภรรยาของตนมีศรัทธาแรงกล้าในศาสนา ถึงกับยอมสละเนื้อขาเพื่อต้มเอาถวายภิกษุอาพาธ จึงรีบไปสู่วัดเชตวัน ทูลอาราธนาพระศาสดาและภิกษุสงฆ์ เพื่อรับภัตตาหารที่บ้านตนในวันรุ่งขึ้น พระศาสดาทรงรับด้วยอาการดุษณี วันรุ่งขึ้นพระพุทธองค์ทรงมีพระสงฆ์เป็นบริวารจำนวนมากเสด็จสู่บ้านของนางสุปิยา เมื่อทอดพระเนตรไม่เห็นนางสุปิยาจึงถาม สุปิยะอุบาสกผู้สามี ทรงทราบแล้วจึงรับสั่งให้คนช่วยกันพยุงคลอเคลียนางสุปิยามาเฝ้า เมื่อนางถวายบังคม พระตถาคตเจ้าตรัสว่า จงมีความสุขเถิดอุบาสิกา เท่านั้นแผลใหญ่ ที่ขาของนางก็หายสนิท และมีผิวผ่องยิ่งกว่าเดิมเสียอีก ดูก่อนภลดาเรื่องนี้เป็นเพราะพุทธานุภาพโดยแท้ พุทธานุภาพนั้นเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงและเป็นไปได้จริง พระจอมมุนีศาสดาแห่งพวกเรานั้น เป็นผู้มีบารมีอันทรงกระทำมาแล้วอย่างมากล้น เคยตัดศีรษะอันประดับด้วยมงกุฎที่เพลิดพราย เคยควักในตาที่เคยดำเหมือนตาเนื้อทราย เคยสละเลือดเนื้อและอวัยวะมาหลายตลอดถึงบุตรภรรยา เพื่อเป็นทานแก่ผู้ต้องการ จะกล่าวใยถึงการสละทรัพย์สมบัติภายนอก มหาบริจาคทั้งหลายที่พระองค์ทรงกระทำมาทั้งหมดนั้น โดยมีจุดมุ่งหมายอย่างเดียว คืออนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ กล่าวคือความรู้อันเป็นเหตุให้สิ้นกิเลสโดยชอบอันยอดเยี่ยม ไม่มีอะไรจะเทียมถึงเมื่อจะปลดเปลื้องความทุกข์ของเวไนยนิกรทั้งหลาย ทั้งทางกายและทางใจ ดูก่อนมาริสะ ก็ความรู้ใดเล่าในโลกนี้ จะประเสริฐยิ่งไปกว่าความรู้อันเป็นเหตุให้กิเลสสิ้นไป เพราะเป็นการดับความกระวนกระวายทั้งมวล เหมือนคนหายโรคไม่ต้องกินยา บุคคลผู้เปี่ยมล้นด้วยบารมีนั้นย่อมเป็นผู้มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ พระศาสดาผู้มีพระบารมีธรรม ที่ได้สั่งสมมานานตลอดเวลาท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏ เมื่อพระองค์จะทรงอยู่ในชาตินี้เป็นปัจฉิมชาติ และปัจฉิมภพ แล้วมีบารมีทั้งมวลหลั่งไหลมาให้ผลในชาติเดียว ท่านลองคิดดูเถิดจะคณนาได้อย่างไร อุปมาเหมือนน้ำซึ่งหลั่งออกจากยอดเขา และถูกกักไว้ด้วยทำนบอันหนาแน่นจนเต็มเปี่ยมแล้ว และบังเอิญทำนบนั้นพังลง น้ำนั้นก็จะไหลท่วมท้นเพียงใด ดูก่อนผู้เชื้อสายอารยัน บารมีธรรมเป็นสิ่งที่น่าสั่งสมโดยแท้ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสวยพระกยาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงทรงอนุโมทนาให้นางสุปิยาและอุบาสก สุปิยะ สมาทานอาจหารร่าเริงในกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติเพิ่มพูนศรัทธาปสาทะ แล้วก็เสด็จกลับสู่เชตวัน ทรงให้ประชุมสงฆ์และตรัสถามภิกษุอาพาธรูปนั้นว่า ดูก่อนภิกษุ เธอขอน้ำเนื้อต้มจากอุบาสิกาสุปิยาหรือ อย่างนั้นพระเจ้าค่ะ พระรูปนั้นตอบ เมื่อเธอจะฉัน เธอพิจารณาหรือเปล่า มิได้พิจารณาเลยพระเจ้าค่ะ ดูก่อนภิกษุ เธอได้ฉันเนื้อมนุษย์แล้ว เธอทำสิ่งที่น่าติเตียน ตรัสดังนี้และทรงตำหนิภิกษุนั้นอีกเป็นอเนกปริยาย และทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุใดฉันเนื้อโดยไม่ได้พิจารณา ภิกษุนั้นเป็นอาบัติทุกกฎ ถ้าเนื้อนั้นเป็นเนื้อมนุษย์ เธอต้องอาบัติทุลใจดังนี้